สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันกษมลวิเศษอนุพงศ์ค่ะ ในรายการ Gift Winner เพื่อคุณเป็นที่หนึ่งทาง Giffarine Channel แห่งนี้ค่ะ และวันนี้ค่ะรายการของเราได้รับเกียรติจาก Diamond Grand Paradise ค่ะ มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับเทคนิคในการเข้าพบผู้มุ่งหวังค่ะ ซึ่งผู้มุ่งหวังของเราค่ะ แตกต่างกันทางเศรษฐานะ อาชีพ และทัศนคติในการดำเนินชีวิต ซึ่งวันนี้ค่ะท่านจะมาบอกกับเราว่าเราจะมีเทคนิคในการเข้าพบผู้มุ่งหวังกลุ่มต่างๆ กันเหล่านี้อย่างไรบ้าง ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วค่ะ เราไปรับชมเทคนิคการเข้าพบผู้มุ่งหวังจากคุณขวัญ พยุงผลกันเลยค่ะ
การทำกิฟฟารีนไม่คิดมากแต่เรื่องชีวิตเนี่ยผมคิดมากคิดมากเลยนะครับทั้งลูกทั้งแม่ทั้งเงินทั้งที่ดินทั้งรถคิดมากเมื่อไหร่จะมีแต่เรื่อง การทำกิฟฟารีนทำเลยนะครับทำทันทีแล้วจะได้ทันทีนะครับเพราะนั้นนะครับ มีความรู้สึกว่ากิฟฟารีนน่ะเป็นงานเล็กๆเราไม่ชอบประชุมและนิสัยของผมน่ะมันไม่เหมาะกิฟฟารีนเลยผมเป็นคนแบบนั้นจริงถ้ากินเหล้าสูบบุหรี่แทงสนุกแต่ผมที่สำเร็จได้ในวันนี้ผมคิดว่าผมเปลี่ยนตัวเองได้ผมฝึกได้และผมหัดได้นะครับเพราะเห็นคนอย่างอื่นเขายังหัดได้ทำไมเราเป็นคนพูดรู้เรื่องไม่หัดไม่ได้นะครับแรกๆก็ทำอันนี้ท่านดูนี้คุณพยาวนะครับ นั่งอยู่นี้ป่ะ ฝ้าเต็มหน้าตาตี สองเราขึ้นตำแหน่งไปแล้วยังไม่รู้ว่าเราจะไปรอดหรือไม่รอดเลยสายตามันกังวลอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าสิ่งเสียดทานจากข้างนอกเขาว่าเราน่ะไม่สำเร็จเราไม่รู้จักคนไม่ได้เข้าสังคมนะครับเราเป็นแบบนี้แต่แม่ทีมและห้องประชุมเป็นผู้ผลักดันเราไปเหอะไปเหอะแล้วท่านเราจนสำเร็จในวันนี้นะครับเป็นผู้บริหารระดับไดมอนด์สายตาไปรอดหรือยังครับ ฝ้าหายหรือยัง ฝ้าหายแล้ว เอาละครับความ จบแล้วความสำเร็จของผม ยังไม่จบเลยนะครับเดี๋ยวจะมีการเข้าหาคนความสำเร็จของผมนะครับผมได้อะไรบ้างแบบกิฟฟารีนไปเร็วๆนะครับมีที่ดินไม่เคยมีก็ห้าสิบไร่นะครับนี่บ้านนะครับนี่รถลดราคาลดราคาขับให้ลูกขับไปโรงเรียนแล้วเปิดประทุนเนี่ยราคาเกือบห้าล้านสามล้านฝ่าสองล้านแปดเจ็ดแสนล้านสามล้านสามสิ่งเหล่านี้ผมซื้อรถมาทั้งหมดยี่สิบคัน นะตอนนี้เหลือประมาณแค่นี้เพราะคนมันเกิน <laughs> เหลือครบคนอยู่ครบนะครับต่างประเทศเที่ยวฝ่าสิบกว่าประเทศมากมายถ้าบรรยายสิ่งที่เราได้นะอีกครึ่งชั่วโมงไม่หมดนะครับ เป็นเป็นแนวคิดวิธีคิดของผมนะครับผม ผมสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวกับตัวเองผมมองอนาคตข้างหน้าเมื่อก่อนผมไม่เคยมองเลยว่า ผมซ่อมรถเนี่ยผมก็ซ่อมไป เย็นกินเหล้าสี่ทุ่มเมานอนหลับคาทีวีเช้าก็ตื่นมามันหมุนเวียนอยู่เงี้ยเข้าอายุเข้าไปค่อนคนแล้วยังไม่มีเงินฝากยังไม่มีรถยังไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วลูกเราเนี่ยเริ่มมองเห็นลูกแล้วลูกอายุสี่ขวบห้าขวบสิบขวบถ้าลูกอายุสิบขวบอีกแปดปีอายุลูกไปสิบแปดขวบใช่ไหมครับ บวกแม่นไหม สิบแปดขวบลูกเราเป็นหนุ่มเขาต้องการอะไรตอนที่ผมเป็นหนุ่มผมไม่มีอะไรเลยนะครับทั้งเงินทั้งเรียนต้องใช้มากๆนะครับตอนนี้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ลูกเราได้แล้วนะครับนี่ นะครับ ยังโสดหมด จะขายลูกเพราะขายไม่ออก <laughs> ไม่มีใครเอา เอาละครับมาดูที่วิธีการที่ว่าการเข้าหาคนเนี่ยผมเข้าหาเขายังไงนะครับ ประการแรกเลยเนี่ย ผมมีความรู้สึกตอนแรกๆเนี่ยของตัวของผมเองผมก็จะเอามาคิดว่าวันนี้ถ้าเราจะไปเข้าไปหาใครเนี่ย เราต้องรู้เขารู้เขารู้เราว่าเขาเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่กับกิฟฟารีนมีความรู้สึกอย่างไรผมเคยมีความรู้สึกเหมือนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ไม่ชวนเขาทำกิฟฟารีน จะไม่ชวนเขาทำกิฟฟารีนหมายความว่า คำที่ห้ามที่สุดคือสนใจสมัครกิฟฟารีนไหมหรือเอ่ยกิฟฟารีนก่อนเนี่ยเขาจะไปแนบเลย เขาจะคิดว่า เขาคิดเหมือนที่ผมคิดนั่นแหละอาจจะไม่มีเวลาไม่ว่างพูดไม่เก่งเราไม่เหมาะกับงานนี้ คำว่าเหมาะเนี่ยผมว่ามันมันไม่เกี่ยวเนาะท่านว่าผู้หญิงขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่เหมาะไหม ไม่เหมาะเนาะ แล้วก็ ช่างเสริมสวยเป็นผู้ชายมีไหม เหมาะไหมครับ ไม้พิรมพรน่าเป็นนักร้องหรือนักมวย อ่าแล้วเป็นอะไรตอนเนี้ย ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผู้ชายก็ทำกิฟฟารีนได้ใช่ไหมครับมันไม่เกี่ยวมันอยู่ในใจว่าเราจะทำหรือไม่ทำถ้าเราคิดว่ารู้รู้เขาได้รู้เราได้เราจะพูดอะไรเราก็สามารถนะครับพูดได้ข้อโต้แย้งจะน้อยลงเราต้องดูตัวเราก่อน นะครับอย่างเมื่อก่อนน่ะแฟนผมก็มีฝ้าเยอะถ้าเกิดเรามีฝ้าเยอะเนี่ยถ้าเราไม่ทำให้ดีเราทำให้หายก่อนมันก็เสียเวลาช้าเราใช้แค่ดีขึ้นเราก็สามารถแต่งหน้าปกปิดได้ไปนำเสนอเขาใช่ไหมครับถ้าเกิดเราไม่ปกปิดปั๊บเราไปนำเสนอฝ้าให้กับคนที่ไม่รู้จักเขาก็เกรงอกเกรงใจเขาก็ถามว่าเขาจะซื้อไหม เขาไม่ซื้อหรอกถ้าไปถ้าเกิดไปนำเสนอครีมทาฝ้า ให้เพื่อนเราเนี่ยทำไมเขาซื้อไหมครับ ถ้าหน้าเราเป็นฝ้าเยอะซื้อไหม ถ้าเป็นเพื่อนเราเขาซื้อนะเขาบอกเอามาเลยสามหลอด แล้วถามทำไมซื้อมาต้องสามหลอด ก็ใช้หลอดหนึ่งให้เองสองหลอด เขาจะพูดแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวเองให้ดีก่อนนะครับ พูดให้เขาเห็นให้เขาชอบเราและต้องพูดบ่อยๆไม่ต้องอผมจะไม่ตัดสินใจ แทนเขาว่าคนเนี้ยคงคงไม่ทำคนนี้ไม่สมัครผมจะเป็นผู้พูดแต่จะให้เขาเป็นผู้ตัดสินใจเขาตัดสินใจเองว่าไม่สมัครเอาไว้ก่อนใช่ไหมครับแต่เราจะไม่ตัดสินใจแทนใครเราก็จะกล้าแล้วพูดบ่อยๆเราจะเก่งเองเราพูดไม่ต้องเยอะพูดให้การใช้สินค้าเนี่ยแล้วผมจะมีวิธีการว่าพูดให้คนทำงานอย่างไรนี่คือการเข้าหาคนนะครับการเข้าหาคนน่ะสังเกตในบ้านเขามีอะไรที่เขาชอบนะมีต้นไม้มีนู่นมีนี่สังเกตนะครับคนในบ้านเราจะไปหาเพื่อนเพียงหนึ่งคนที่เรารู้จักเพื่อนเราแต่ในบ้านมีคนแก่คนเฒ่ามีเด็ก รู้จักให้หมด ถ้าไม่รู้จักไม่หมดผมเคยแล้วครับถ้าเกิดเราคุยกับ ไม่คุยกับเจ้าที่เจ้าทางคุยกับเพื่อนเราคนเดียวเขาสั่งเครื่องกรองน้ำกลับยังไม่ถึงบ้าน โทรแคนเซิล เพราะว่าเราไม่คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะขัด กับคนที่เราไปคุยทักให้หมดเด็กๆทักให้หมดมีของแจกแจกเลยของแถมของอะไรให้เขาชอบเรา นะครับ คนนี้อยู่เป็นเจ้าของร้านติดตั้งแก๊ส เอ็น จี วี อยู่ที่พัทยาผมจะพูดใหญ่ ผมชอบแชร์ประสบการณ์ตัวเองผมเอารถไปเช็คแล้วผมก็คุยเขาเขาชื่อไม้คนนี้ชื่อไม้คนนี้ชื่อดาวนะครับร้านใหญ่มากผมรถไปเช็คปั๊บเนี่ยเขาก็คุยดีนะเขาไม่เคยถามว่าไปติดที่ไหนมาผมก็ผมก็บอกว่า นะช่างนะรถที่นี่เยอะเนาะ ช่างบานเลย คุยไปเขาก็ซ่อมรถไปผมผมก็เลยแชร์ประสบการณ์ผมก็อยู่ตรงนี้เองไม่ไกลหรอกห่างประมาณสามสิบกิโลผมเองนั่นก็เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์แต่ไม่ช่างรถใหญ่หรอกซ่อมมอเตอร์ไซค์ผมซ่อมมาสิบเจ็ดปีแล้ว ลูกน้องน่ะพอจะเก่งได้ก็ เจ็ดแปด ปีเขาไปเปิดอู่ของตัวเองหมดวันไหนรถมาแล้วก็ทำไม่ได้วันหนึ่งเราทำได้ประมาณสิบสองชั่วโมงนั่นเองสิบชั่วโมงก็เต็มที่แล้ว พอดีตอนนี้ผมปิดอู่แล้วมีคนชวนผมมาทำธุรกิจ อย่างหนึ่งวันหนึ่งผมได้ประมาณหมื่นชั่วโมง เขางงน่ะผมจะพูดให้เขางงไง เขาบอกหมื่นชั่วโมงมามาจากตรงไหนผมต้องพูดเขางงก่อนงั้นเขาจะไม่ฟังเราถ้าระดับใหญ่ขนาดนี้ไปซื้อกินซื้อใช้เขาไม่ซื้อกินซื้อใช้หรอกเขาไม่มาสนใจ ผมว่าคุยคุยว่า ผมทำมันเป็นสินค้าที่เราต้องใช้เนี่ยทำเหมือนเจ้าของเซเว่นเลย นะครับ มันมีโรงงานผมไม่เอ่ยชื่อไปดีนะไม่พลาดผมมันมีโรงงานอยู่ที่กรุงเทพ ที่กรุงเทพเนี่ยประมาณยี่สิบห้าไร่แล้วมาตั้งศูนย์ไว้ที่พัทยาและทั่วประเทศไทย ผมเองก่อนใช้สินค้าห้างอยู่ผมเปลี่ยนมาซื้อที่บริษัทเนี่ยแล้วผมเชิญคนเข้ามาบริษัทเนี่ยมาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกับผมผมมีคนแค่เพียงสิบห้าคนเองแล้วสิบห้าคนตอนนี้แตกประมาณหนึ่งล้านคนและหนึ่งล้านคนน่ะ ช่างลองคิดดูว่าหนึ่งล้านคนน่ะในโลกนี้ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมตัดออกไปเลยเก้าแสนคนเหลืออีกหนึ่งแสนคนเช้ามาเขาบีบยาสีฟันคนละหนึ่งปึ๊ด แสนปึ๊ดกี่หลอดครับ แสนปื้ดแสนหลอดหลอดบิดได้ปื้ดเดียวหมดเลย หลอดหนึ่งบิดได้ร้อยครั้งสักแสนครั้งประมาณ หนึ่งพัน หลอดหลอดละหนึ่งร้อยบาทคิดง่ายๆหลอดหนึ่งร้อยบาทยอดมาได้หนึ่งล้านคิดแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็สอง สองพันละ
คุณผู้ชมคะมาถึงตรงจุดนี้แล้วค่ะ ต้องบอกว่าเทคนิคนั้นเป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ เราต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วที่พร้อมที่จะเติมเต็มต่อๆไปค่ะ และช่วงนี้พักกันสักครู่กลับมาติดตามชมกันต่อในช่วงหน้ากับรายการ Gift Winner ค่ะ